หุงข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง ร้อนๆ อายออกห่วยๆ อันนี้ข้าวต้ม ไปซื้ออันหมูอยู่ร้านรถกับข้าว หว่างหนึ่งหั้นบ่มีพี่น้อง ข้อยเลยได้มาเอาใส่ไข่ ข้อยใส่ไข่สี่หน่วย ต้มข้าวต้มไปให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กิน บ่มีหมู มื้อนี้บ่มีหมูจักตอน หมู่บ้านยังมีหมูอยู่กับไข่ ต้มใส่ไข่นำ แล่นไปซื้ออยู่รถกับข้าว รถกับข้าว อันว่าหมูอะ อันหมูเขาเหมาเบิดพี่น้อง ก็เลยได้บักอึมาอันเปียงหนึ่ง 20 บาท ไปทอดผัดใส่ไข่ พี่น้อง เบิ่งผัก ผักบุ้ง อันนี้แปดยอดพี่น้อง 15 บาท กำนี่แปดยอด 15 บาท <laughs> อันนี้กำนี่มีเก้ายอดอยู่ ข่อยคิดพ้อตั้งแต่น้องข่อยปลูก พี่น้องเอ้ย กำเนี่ยข่อยว่าแม่นซ้ำสองกำนี่ล่ะ 10 บาทพี่น้อง ย้านแต่เขาบ่ซื้อว่าซั่น บัดพอเขาซื้อไปเขาไปแบ่ง เขาไปนับยอดขายค่ะ ยอดละ 10 บาท ปีนี้จัดการขายเอง เนี่ยไปซื้อเขามาเด้นี่พี่น้อง กำละ 15 บาท กำนี่แปดยอด อีกกำหนึ่งเก้ายอดพี่น้อง ของกองสีกำลังงาม ของข่อยไปปลูกหอยทากไปกินเบิด เดี๋ยวสิจัดการปลูกใหม่อยู่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิจัดการปลูกใหม่อยู่ เดี๋ยวข้าวต้มไปให้คุณพ่อกินก่อน ใส่น้ำหม้อ <coughs> สิตักไปให้แม่ใหญ่พร้อม <laughs> ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน แม่ใหญ่ลาวเจ็บคอ ลาวกินนั่นอิหยังบ่ทันได้อยู่ เอาหม้อไปทางไหนเบิด หม้อน้อยน้อยๆ แน่ๆ ตักข้าวต้มไปพ่อใหญ่กัน สิไปส่งแม่ใหญ่นำ กินข้าวต้มใส่ไข่มื้อนี้ เบิ่งเหี่ยข่อยออกพี่น้อง เหี่ยย้อย เหี่ยยาง ฮ้อน ตักไปส่งเพิ่นกัน ซิมเลยละ แซ่บอยู่ดอก ต้มใส่ไข่ แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กิน <laughs> เพราะว่ามันบ่มีกิน <laughs> แค่นี้แหละพี่น้อง เอาไปส่งพ่อใหญ่กัน แล้วก็สิฟ้าวแล่นมาหาแม่ใหญ่ เพิ่นซดฮ้อนๆ เนาะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องสุวรรณี วงษ์ศรีแก้วหน่อยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป๊าด ย่างลาก ย่างลากส้นจาบจาบอยู่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะบอกกดไลค์กดแชร์อย่างดี บ่ปิด บ่ปิด บ่ลืมปิดก็อย่าปิดซั่น เอา ฟังไปก่อน เอ้ย ตักใส่หม้อไปเล่ากินพี่น้องจ้า มื้อใดมีหมูก็จั่งต้มใส่หนูเนาะ มื้อนี้อั่นรถกับข้าวเพิ่นว่าถืกเขาเหมา เหมาไปเบิดเลยว่าซั่นว่า เดี๋ยวถึงต้านขาหมูตีนจักหมูนั่น ตักไปให้คุณยายนำพี่น้องจ้า ตักใส่แล้วก็สิ ตักใส่หม้อหน่วยใหม่แล้วก็สิเปิด ให้มันฮ้อนนำจักหน่อย คันนั้นเฮาตักของกินใส่หม้อหน่วยใหม่แล้วพี่น้องจ้า คันเฮาว่าเอาหม้อขึ้นตั้งอีก ให้หม้อมันฮ้อนที่เฮาใส่ใหม่เนาะ มันแนวกินก็สิบูดไว ให้มันฮ้อนๆ แล้วมันก็จั่งบ่บูดไวเนาะพี่น้อง บ่มีแนวกินก็ต้มข้าวสู่กันกินนี่ล่ะ มันไอมันเจ็บคอพี่น้อง กะต่าหิ้วเขาก็บ่มาส่งให้จักเทื่อ กะต่าสามสี่หน่วย แค่นี้ละ โอเคไหมยายสอน <coughs> เป็นหยังแน่เนาะ ในกะต่าข่อยก็ได้พี่น้อง เต็มอยู่ วางไว้นี่ก่อนท่าน ทำการตักไปส่งแม่ใหญ่กัน หาดปาก ปากถ้วย สิได้ซื้อไปส่งเพิ่นได้บัดนี้พี่น้องโอ้ยเหี้ยเข้าตาข่อย เหี้ยเข้าตาพี่น้อง ปิดแจ๊สไปละ ว้ายฮ้อนฮ้อน ฮ้อนพี่น้องฮ้อน กินข้าวพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องฮ้อน มีคนอยู่เฮือน ไอ้คิดกินข้าวแล้วบ่ กินแล้วบ่ข้าว เอา ฮะ มันเที่ยงแล้วเอาข่อยต้มข้าวต้มใส่ไข่
เดี๋ยวอีกอีหยัง
ข้าวต้มข่อยต้มใส่ไข่ข่อยบ่มีแนวกินน่ะสิไปส่งแม่ใหญ่ก่อน
โอ้
เดี๋ยวข่อยมาเอาถ้วยข่อยไปส่งแม่ใหญ่ก่อน โอ้ย เอามาให้น้องเขยกินนำ จ้ะ ฝนก็ทำท่าคือจั่งสิตกอีกนี่ล่ะ เบิ่งแหน่ มืดตื้อๆอยู่ ครึ้ม มื้อเช้าก็แล่นสากมาเที่ยหนึ่ง บ่มีแนวกินซื้อหมูก็บ่มี หมูเบิด ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ทำไฟ
ไฟรถอ่ะ โอ้ย ยอดผักบุ้งกำลังแตก เอา <laughs> เอาผู้ใดมาหักลง คือบ่เด็ดมัน คือมาม่วนไปจังสั้น ฮะ ผู้ใดไปหักมันลงทั้งข้าง
อีหยัง
ยอดผักบุ้ง
อ๋อหนูนี่แหละ
คือบ่เด็ดให้มันแตก
อยากเด็ดก็เด็ดไหม
โอ้ยไปซื้อตะจอยบางนั่น7ยอด สูเอาข้าวต้มผักบุ้ง
อีหยัง ซื้อแต่จ้อยเจ็ดยอดเอาอยู่นี่คือบ่มาเก็บเอา
7 15 บาทเอากระจ้องไปก่อน <laughs> โอ้ย
โอ้กระเด็ดตัวเนาะจะคล้องอยากให้มันแตกตัวเองนั่นเนาะนี่พ่อใหญ่ใหญ่หนูโตยบอกโยมไปต่ำเพราะว่า โอ้ยบ่ตายดอกปวดหัวหม้อเก่า
โอ้ยหัวไหล่กูลอยอยู่นี่กูก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้นี่ละก
หนูสิเลยก็สิย่ำบอกม่วงไปให้เล่า
ูสิเอาข้าวต้มไปให้เรา เราอยากกินบักย่อมซั่นบ่เราบ่ขี้
เพราะว่าเราม่วนท้องม่วนใส่ว่าซั่นหนูก็เลยว่า
เราบ่ขี้
เออหนูก็เลยสิย่ำบอกม่วงไปให้เล่า
อันเฮาบอกว่า อัน หั่นฝอยๆบ่กินได้มันก็ขี้อยู่เด้
อีหยัง
อันผักไส้ ธรรมชาติอันคนบ่กินขม
กินผักกระเดากินของขม
พ่อบ่กินผักเลยพ่อสิเอาแตะท้ายยากก็ยากนั่นแหล้ว
ห่วย
บ่กินผักบ่กินหยังสิกินจ้าเนื้อตานั่นถ้าเฮา50กว่าๆเฮาก็บ่กินเนื้อหรอกแม่ เฮาก็ยังหาผักหาหยังกินเด็ดเอาโลดผักบุ้งน่ะเจ้า
เอายอดพ่อบ่อยู่กูว่าโอ้ยเอาไปหนีก่อน
เก็บอะไรมันแตกมันแตกไว้
เก็บโลดก็หนูบ่มีแนวเฮ็ดหนูบ่ทันได้นั่นเนาะเก็บก็เก็บก็เปิดเข้าไปตัว
อันนี้ ซื้อบางนึงอัน 15ไอ้ 2กรัมกรัมละ15 บาท
เหยียบอันนั้นขึ้นน่ะเหยียบไอ้กองโป้งกองหยังน่ะเด็ดเอาโลดเด็ดเอาโลดเก็บเอาโลดนั่นน่ะ
เอาถ้วยไอ้ถ้วยใบนั้นมาเอาถ้วยใบนี้มาไว้ข้าวต้มน่ะกินจากสดน้ำเพิ่นก็สดข้าวต้มของแม่ใหญ่
อีหยัง
สด
โอ้ยกูไปกินข้าวอีหยังมันเฮ็ดไปบางหัน
เด้
กูจะมาซดข้าวต้มอีกเมีย
มันเมื่อยไว้ก็สดโลด เอามาเปลี่ยนถ้วยให้เพิ่นแหน่เอาถ้วยมาถ้วยใบมาหมู่บ้านนี่อยู่ไส
มันเมียไว้อยู่แล้วมันบ่ได้เกี่ยวกับหยังดอกเมียไว้มันเกี่ยวกับกำลัง
ถ้วยกาไก่ใบใหญ่อ่ะ
เอ๊ะมาหาสิ่งเอาไปมักง่ายเด้ออยู่นี่คนล่างแตกเด้อ
เอาบ่ได้ถีมได้ล่ะใส่กิน
หาสิ่งไว้ตัวเด้อ
อิหยัง
คือหามาถิ่มไม่ก็มักง่ายว่าซั่นว่า
ทิ้งแล้วเขา
บ่ได้ถิ่มเนี่ยใส่แนวกิน
แล้วก็แล้วเด้อ แตกแล้วบ่ได้บ่เขาทำลายหลักฐานนี่ยงเลย
ปาดโธ่ใบตั้ง60 บาท
โอ้ย60 บาทก็บ่ได้นั่นแล้วแตกปุ๊บทำลายหลักฐานเลย
อิหยัง 60 บาท
ถ้วยใบละ60 บาท เนี่ย กาไก่
โอ้ คือพ่อแต่เขาเอามาแลกบักนุ่น
เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เอา